สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BoonNews ประจำวันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าว BoonNews ค่ะ ซึ่งในช่วงนี้คุณผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ทางช่องทางของ Facebook BoonNews และ YouTube ช่องข่าว BoonNews ค่ะ และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ทาง zoom072.com พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะก่อนที่จะได้รับชมข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจค่ะ BoonNews ได้น้อมนำโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยกับบทที่ว่า อย่าประมาทในชีวิต เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้อีกไม่นาน เดี๋ยววัน เดี๋ยวคืน เดี๋ยวก็จะหมดเวลาแล้ว เราแก่ลงไปทุกๆวัน จริงๆ แม้ใครจะมาชื่นชมเราว่า ดูแล้วยังไม่แก่ ไม่จริงหรอก จริงๆแล้ว เรานอนกับคนแก่ทุกวัน อยู่บนเตียงของเราคือ นอนกับตัวของเราเองที่แก่ลงไปทุกวัน สภาพร่างกายที่เสื่อมลงไปเรื่อยๆทุกวัน แล้วไม่ช้า เราก็จะไปสู่เชิงตะกอน เพราะฉะนั้น เวลาที่เหลืออยู่มีไม่มากเลย อย่าคิดว่า เรามีเวลาเหลือเฟือ เราจะนั่งธรรมะเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะคุณผู้ชมคะและเราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ กับข่าวของทางโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกายค่ะ ได้จัดพิธีส่งพระมหาปริญญาธรรม 9 ประโยค และปริญญาธรรม 6 ประโยค รับพัดยศในพระราชพิธีทรงตั้งปริญญาณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะ โดยทางโรงเรียนพระปริยัติธรรม สำนักศาสนศึกษา วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ได้ทำพิธีส่งตัวพระมหาปริญญาธรรม 9 ประโยค และปริญญาธรรม 6 ประโยค เพื่อรับพัดยศในพระราชพิธีทรงตั้งปริญญาณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง ประจำปีพุทธศักราช 2566 สำหรับพิธีส่งตัวพระมหาปริญญาธรรมได้รับความเมตตาจากพระมหาสุธรรมสุรัตโน ปริญญาธรรม 9 ประโยคด็อกเตอร์ พระอาจารย์ใหญ่โรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ โดยพระภิกษุสามเณรที่สอบได้ปริญญาธรรม 9 ประโยค และปริญญาธรรม 6 ประโยคทั้ง 22 รูป ประกอบด้วยปริญญาธรรม 9 ประโยคจำนวน 3 รูป และปริญญาธรรม 6 ประโยคจำนวน 19 รูป โดยได้ทำพิธีส่งตัวณอาคาร 100 ปีคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ชั้น 2 พร้อมรับปัจจัยบูชาธรรม และพวงมาลัยจากท่านประธานสงฆ์ก่อนที่ขบวนคณะพระมหาปริญญาธรรม จะเคลื่อนขบวนไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวง เพื่อนำใบฎีกาลงทะเบียน และประกอบพิธีรับพัดในพระราชพิธีทรงตั้งปริญญาณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยภายในพิธีส่งตัวพระมหาปริญญาธรรม ได้มีผู้ปกครอง พร้อมทั้งโยมพ่อโยมแม่ และพุทธศาสนิกชนมาร่วมอนุโมทนาบุญ ยังความปลาบปลื้มปิติให้กับทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ
วันนี้ได้มาส่งสามเณรลูกชายนะคะที่ได้ท่านได้เรียนพระบาลี
พอเราเป็นนาคหลวงนั่นเองนะ
จนสอบปท.6 ได้นะคะก็เป็นความปลาบปลื้มของ
เราอยู่วัดต่างจังหวัด ปกติประโยค 9 ในกรุงเทพ
โยมพ่อโยมแม่แล้วก็ครอบครัวเพราะว่าสามเณรเนี่ยท่านมาด้วยตัวเองแล้วก็โยมแม่เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่
จะได้รับ รถ ที่ในหลวงใช้ ขากลับมาส่งที่วัด ทะเบียนรยร
คอยกัน
ราชยานยนต์หลวง
นะคะที่จะไม่ให้มา
มารับเอามาส่งที่วัด
แต่ว่า วันเนี้ยท่านมา
แต่ว่าเราอยู่วัดต่างจังหวัดไกลเกินเขาไม่มานะเขาส่ง
แล้วท่านก็ ทำจนประสบความสำเร็จ
แต่ถ้าเราเป็นนาคหลวง
ซึ่งวันนี้
เราจะได้รับสิทธินั้นได้รับ
โยมแม่ก็ ปลื้มใจนะคะ
รถรยร
ที่ตั้งแต่เห็นท่านเดินเข้ามาเราก็รู้สึก
รถสีแดง อันนี้เปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนเป็นรถสีเขียวหมดแล้ว
ปลื้มใจมากแล้วก็รู้สึกดีใจ
มาส่งถึงวัด
ที่ท่าน
มาส่งถึงวัด
ทำตามที่ท่านตั้งใจไว้ว่าบอกว่าบอกกับโยมแม่ว่า
ขึ้นทางด่วนเลยไม่ต้องเสียตังค์สักบาท
ถ้าจะมาอยู่ในนี้
เขาเปิดทางเลยรถบัสรถวัด
ถ้าจะเรียน ก็ต้องทำให้ดีที่สุด
เทพ
ก็
เทพ
ดีใจค่ะดีใจดีใจมากๆปลื้มใจมากๆค่ะ
การมีก็สูงสอบ
วันนี้ก็มาส่งสามเณร
ว่ากัน
ไปรับพัดยศเปรียญธรรม6 ก็ความรู้สึกก็คือ
วันที่ 16 เพราะว่าวันที่1 ผ่านมาแล้ว นายกเราก็ว่ากัน
จากวันนั้นถึงวันนี้จากเด็กน้อย
อะไรก็ไม่รู้
ที่ขอแม่มาบวชเรียนบาลีโดยตรงเลย บอกแม่ว่าหนูอยากเรียนบาลี วันนั้นแม่ก็ใจหาย แต่พอมาวันนี้ทุกๆปีผ่านไป ลูกไม่เคยทำให้แม่เสียใจเลย ลูกทำสำเร็จคือเขาตั้งใจจริงแล้วก็เขาทำได้เขาแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เขาขอไม่ใช่เรื่องเล่นแต่มันคือเรื่องจริงเขาได้เดินตามความฝันของเขาแล้ว
เนรลองเนลอง
โยมแม่ก็ไม่มีอะไรที่
นะ โยมพี่ที่รับ
จะปลื้มไปกว่านี้แล้วเพราะว่า
ก็ยิ้ม ยิ้มบาง
มันเกินคาดที่โยมแม่จะตั้งเป้าไว้แล้ว
โยมพ่อโยมแม่มาร่วมยิ้ม เราอยากให้โยมพ่อโยมแม่ดีใจอย่างนี้บ้างไหม
การมีลูกชายคนหนึ่ง ก็แค่อยากให้ลูกโตแล้วก็บวชพระให้สัก3 วัน 7 วัน
นะอยากไหมอยาก แล้วทำไม่ได้นะลูก
แต่ณวันนี้เขาขอเรียนบาลีด้วย
ลำดับแรกตอนนี้ไปท่องพระคัมภีร์ให้จบก่อน ทำโน้ตวิพากษ์
แล้วก้าวต่อไปในข้างหน้าก็ถือว่าเป็นบุญวาสนา
ไปท่องให้จบก่อน ใครท่องไวยากรณ์อยู่แต่ยังไม่จบนักธรรมตรี
ที่ท่านจะ ดำเนิน
เอาไวยากรณ์ไว้ก่อนอย่าเพิ่ง
ในการตั้งใจเรียนของท่านต่อไป
อย่ารีบไปท่องนักธรรมตรีให้จบก่อน
วันนี้โยมแม่ ก็ขอแสดงความยินดี
ถ้าไม่จบนักธรรมตรีเขาไม่ให้สอบ
กับ พระภิกษุสามเณรทุกรูปที่ได้รับปริญญาธรรมแล้วก็พัดยศ
เดี๋ยวพระอาจารย์สุวิทย์ประกาศของเราปีแล้วไม่ท่องแล้วว่าโอวาท
จากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10โยมแม่ก็
ถ้าหนูไม่จบนักธรรมตรีเขาก็ไม่ให้ผ่านนะลูก
ปลื้มนะคะ ปลื้มมากๆโยมแม่ก็เพียงแค่หวังว่าจะได้เกาะชายผ้าเหลือง
เขาไม่ให้เข้า สอนประโยคสี่ มีเท่าไหร่เราเรียนประโยคสี่
ของพระลูกชายในอนาคต นะคะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและเรามาติดตามข่าวสารกันต่อนะคะกับข่าวของทางคณะกรรมการดำเนินงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกรักบวรรักศีล5จังหวัดปทุมธานีค่ะได้ประชุมต่อยอดขับเคลื่อนโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกปีที่5ประจำปีการศึกษา 2566 ค่ะ เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมาณห้องประชุมสำนักงานคณะสงฆ์วัดเขียนเขตพระอารามหลวงจังหวัดปทุมธานีพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวงประธานคณะอนุกรรมการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขส่วนกลางฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคมเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการดำเนินงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกรักบวรรักศีล5ประจำปีการศึกษา 2566 โดยมีองค์กรภาคีเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมและสมาคมนักข่าวจังหวัดปทุมธานีกว่า 30 องค์กรเข้าร่วมโครงการและในการประชุมครั้งนี้ค่ะเป็นการขับเคลื่อนเพื่อต่อยอดโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกปีที่ 5 หลังจากที่ได้ดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลา 4 ปี โดยในปีการศึกษา 2566 ได้มีการพัฒนาหลักสูตรที่สอดคล้องกับบริบทในปัจจุบันในการเตรียมความพร้อมของผู้เรียนผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่เป็นระบบมีกระบวนการฝึกที่ชัดเจนมีการบูรณาการศีลธรรมลงสู่กิจวัตรในห้องเรียนและโรงเรียนทั้งยังส่งเสริมกิจกรรมด้านศีลธรรมร่วมกับวัดและชุมชน อีกทั้งการดำเนินงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกรักบวรรักศีล5จังหวัดปทุมธานีปีที่ 5 ยังบูรณาการให้เข้ากับการขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขระยะขยายผลสู่โรงเรียนและชุมชนของฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคมและโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีล5และแนวทางการส่งเสริมพัฒนาประสิทธิภาพการดำเนินงานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลสำนักงานคณะกรรมการอบรมประชาชนกลางของคณะสงฆ์และองค์กรภาคีเครือข่ายเพื่อร่วมกันดำเนินกิจกรรมในการปลูกฝังนิสัยที่ดีให้กับเยาวชนให้เติบโตขึ้นเป็นคนดีมีศีลธรรมค่ะ
จากเดิมเนี่ยเรามีการจัดโครงการนี้มาเมื่อประมาณ 4-5 ปีมาแล้วนะคะ ซึ่งขณะนี้เนี่ยโครงการเนี่ยมาณปีนี้นะเราได้มีการก้าวเข้าสู่โรงเรียนนะคะ เรามีการต่อยอดไปสู่โรงเรียน เพื่อพัฒนาให้เด็กๆนะคะได้มามีส่วนร่วมนะคะ โรงเรียนมีส่วนร่วมเอาโครงการ5สอเข้าไปใช้ในโรงเรียน ให้เด็กๆเนี่ยฝึกวินัยให้กับเด็กนะคะ เรากำลังจะพัฒนาเด็กให้มีความเป็นระเบียบนะคะ เมื่อเด็กเป็นระเบียบเนี่ยก็เข้าไปสู่สังคมครอบครัว แล้วเราก็ไม่ใช่เพียงแค่เด็กนักเรียนเท่านั้นนะคะ คุณครูชุมชน ผู้ปกครองก็จะมามีส่วนร่วมด้วย ซึ่งเป็นโครงการที่ เรียกว่า บวรนะคะแทบจะครบทั้งหมดเลยนะคะ บ้านวัดราชการนะคะ แล้วก็โครงการนี้คงขับเคลื่อนในจังหวัดปทุมธานี แล้วก็จะไปสู่ทั่วประเทศอีกครั้งนะคะ ครั้งต่อไปค่ะสำหรับสำนักพระพุทธเองนะคะ เราก็ได้มีส่วนร่วมในการ เชื่อมต่อแล้วก็ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ในส่วนราชการนะคะใน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ เพื่อขับเคลื่อนโครงการนี้เรื่องของวัดเนี่ยเราก็ได้มีการสนับสนุนงบประมาณนะคะ หลวงพ่อพระธรรมรัตนาภรณ์นะคะ ท่านเป็นพระที่มีวิสัยทัศน์ แล้วก็ท่านทำงานเป็นพระที่มุ่งมั่นในการทำงาน โครงการที่ท่านคิดเนี่ยคิดเพื่อการพัฒนาทั้งสิ้นนะคะ สำนักพุทธเองก็เห็นในจุดมุ่งหมาย ความมุ่งมั่นของท่านก็อยากจะช่วยสนองงานของคณะสงฆ์ในการพัฒนาตรงนี้ด้วยนะคะ ก็คิดว่าคงจะให้การสนับสนุนกับหลวงพ่อ ต่อไปจนกว่างานจะบรรลุผลสำเร็จค่ะ
รู้สึกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีเป็นประโยชน์ต่อ เด็กนักเรียน เพื่อจะได้ฟื้นฟูจิตใจให้อยู่ในระบบศีลธรรมที่ดี รู้จัก การเคารพ การรักษาศีล และก็การบำเพ็ญประโยชน์ ซึ่ง คณะบุคคลที่ได้มาร่วมทั้งภาครัฐภาคเอกชนในวันนี้ ก็รู้สึก ยินดีกับทุกท่านนะครับ ที่จะด้วยกันมาพัฒนาโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ฟื้นฟูศีลธรรม ในจิตใจของเด็กชาวจังหวัดปทุมธานี และก็เด็กของประเทศไทยทุกคน ให้มีศีลธรรม รักบวร รักศีลห้า พัฒนาตัวบุคคลและก็ ความเป็นอยู่ของทุกคนและการเรียนรู้ให้ดีขึ้นต่อไป ทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดปทุมธานี ก็ยินดีเข้าร่วมโครงการและก็สนับสนุนกิจกรรมของทางโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ด้วย โดยตลอดนะครับ ขอบคุณครับ
เริ่มต้นมาจากโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเนี่ยถือว่าเป็นต้นแบบของประเทศ และตอนนี้เราเอาโครงการนี้ วัดประชารัฐสร้างสุขเนี่ยซึ่งก็จะเป็นหลักการและโมเดลของโครงการวัดประชารัฐสุขเข้ามาสู่โรงเรียนแต่ก็จะถือว่าเป็นจังหวัดแรกเหมือนกันนะครับซึ่งยังไม่มีจังหวัดไหนทำนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราทำโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขประสบความสำเร็จแล้วโครงการเรานำหลักการของโครงการเข้ามาสู่โรงเรียนเราก็จะสำเร็จไปด้วยกันครับโรงเรียนในสังกัดของเราเนี่ยมี12โรงเรียนแต่ว่าโรงเรียนสังกัดที่เริ่มจากประถมเนี่ยมี9โรงเรียนนะครับโครงการนี้ยอมรับว่าเป็นโครงการที่ปลูกฝังตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็ดูวัตถุประสงค์โครงการแล้วมันจะมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นบ้านวัดโรงเรียนหรือภาคีนะครับมีส่วนร่วมดังนั้นเป้าหมายหลักสำคัญคือเด็กผู้เรียนนะครับทั้งปลูกฝังในด้าน จริวัตรหรือด้านพฤติกรรมนะครับแล้วก็ปลูกฝังในเรื่องของ การมีส่วนร่วมในการพัฒนาอาคารสถานที่ต่างๆนะครับก็ยินดีให้ความร่วมมือแล้วเห็นแล้วนะครับก็สรุปง่ายๆเลยครับว่าโครงการดีนะครับมีรางวัลแล้วก็ทุกคนเนี่ย เห็นโครงการแล้วเนี่ย มีรอยยิ้มและอยากมีส่วนร่วมครับผม
ค่ะคุณผู้ชมคะและเรามาร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะกับข่าวของทางศูนย์ปฏิบัติธรรมสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการได้จัดพิธีทอดผ้าป่าถวายลิฟต์เพื่อติดตั้งภายในอาคารปฏิบัติธรรม2ชั้นค่ะ เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมาณศูนย์ปฏิบัติธรรมสมุทรปราการตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดสมุทรปราการและใกล้เคียงได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญในพิธีทอดผ้าป่าถวายลิฟต์เพื่อติดตั้งภายในอาคารปฏิบัติธรรม2ชั้นโดยได้รับความเมตตาจากพระอารีพงษ์ธรรมิโกส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดสมุทรปราการประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมสมุทรปราการเป็นประธานสงฆ์ส่วนท่านประธานเอกทอดผ้าป่าในครั้งนี้ได้แก่ กัลยาณมิตรหนูศิลป์กัลยาณมิตรศิริลักษณ์กิตติพงศ์สถาพรเด็กชายธาดาดลไตรวุฒิชนและกัลยาณมิตรวิไลวรรณวัชริเสรีพร้อมด้วยคณะประธานรองอีก6คณะได้นำผ้าป่ามาร่วมทอดถวายในครั้งนี้ค่ะ โดยท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านบูชาพระรัตนตรัยอารัธนาศีลห้าสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส รองรับงานบุญใหญ่ในพิธีทอดผ้าป่า จากนั้นคณะประธานเอกพร้อมด้วยประธานรอง6คณะและสาธุชนผู้มีบุญก็ได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติยินดีของผู้มีบุญทุกท่านที่ได้มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ก่อนที่จะร่วมการประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าโดยมีกัลยาณมิตรหนูศิลป์กิติพงศ์สถาพรและเด็กชายธาดาดลไตรวุฒิชนนำกล่าวคำถวายทั้งยังได้นำกล่าวคำถวายลิฟต์ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวถวายจตุปัจจัยไทยธรรมโดยมีกัลยาณมิตรทวัชชัยและอุบาสิกาบัวผัดกันทวิเดชนำกล่าวคำถวายพิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรคโดยมีกัลยาณมิตรศศิมาวิมลภักดิ์นำกล่าวคำถวายส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารโดยมีกัลยาณมิตรรำพึงตรีศักดิ์นำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานและคณะเจ้าภาพผู้มีบุญก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ต่างสละทรัพย์ที่หามาได้ยากนำมาฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนา สำหรับการทอดผ้าป่าในครั้งนี้นับว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะเป็นการทอดผ้าป่าถวายลิฟต์เพื่อติดตั้งภายในอาคารปฏิบัติธรรม2ชั้นเพื่ออำนวยความสะดวกสบายในการขึ้นลงชั้น2สำหรับพระภิกษุและสาธุชนผู้สูงอายุและผู้ป่วย นอกจากนั้นยังมีประโยชน์สำหรับการเคลื่อนย้ายสิ่งของเช่นโต๊ะเก้าอี้อุปกรณ์สำนักงานอาหารและเครื่องดื่มเป็นต้น ค่ะคุณผู้ชมคะและเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะที่ธุดงคสถานชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีค่ะก็ได้จัดค่ายอบรมศีลธรรมให้แก่นักศึกษาแผนกพาณิชยกรรมวิทยาลัยเทคโนโลยีชัยบาดาลค่ะ ระหว่างวันที่ 29 ถึง 30 พฤษภาคมที่ผ่านมาธุดงคสถานชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีได้จัดค่ายอบรมศีลธรรมให้แก่นักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้น 2 แผนกพาณิชยกรรมวิทยาลัยเทคโนโลยีชัยบาดาล โดยในช่วงแรกได้มีพิธีฝากตัวเป็นศิษย์พิธีอาราธนาศีลห้าและกิจกรรมละลายพฤติกรรม นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้นำสวดมนต์นั่งสมาธิพร้อมทั้งได้บรรยายธรรมหัวข้อ 5 ห้องชีวิตและสังคหวัตถุ 4 ก่อนที่นักศึกษาจะได้เข้าฐาน Walk Rally ทั้งหมด 4 ฐานประกอบด้วย ฐานเนียบเฉียบเป๊ะสอนการลุกนั่งกราบไหว้ฐานใจใสใจสบายสอนการนำสมาธิเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันและฝึกปฏิบัติจริงโดยใช้วิธีสบายๆฐานระเบียบสอนเก็บกวาดเช็ดถูและฐานห้องน้ำสอนน้องๆล้างห้องน้ำและประโยชน์จากการใช้ห้องน้ำให้ถูกต้อง ซึ่งทุกฐานกิจกรรมเป็นการฝึกให้ทุกคนเป็นคนที่มีระเบียบวินัยเคารพอดทนและเป็นต้นแบบเยาวชนที่ดีมีศีลธรรมต่อไปโดยน้องๆทุกคนได้เปิดใจรับฟังความรู้จากวิทยากรที่ได้มาให้ความรู้อย่างตั้งใจ หลังจากนั้นเป็นกิจกรรมการประกวดมารยาทและมอบรางวัลให้กับน้องๆนักศึกษาที่ชนะด้วยค่ะ นอกจากนี้คณะครูและนักศึกษายังได้ร่วมกันถวายปัจจัยเพื่อร่วมบุญก่อสร้างอาคารกุฏิสามเณรอีกด้วยค่ะ และจากการเข้าค่ายในครั้งนี้ ถือเป็นการฝึกการทำงานเป็นทีม พัฒนาให้นักศึกษาให้เป็นเด็กเก่งและดี มีศีลธรรมประจำใจ พร้อมทั้งเป็นต้นแบบและเป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนนักศึกษาได้ปฏิบัติตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นระเบียบ สะอาด รวมถึงการรักษาศีลและการทำทาน เป็นการฝึกนิสัยที่ดีให้ติดตัวเราไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญที่ศูนย์ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพุทธไฮบรอนประเทศเยอรมนีค่ะ ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ ภายในงานผู้แทนคณะเจ้าภาพได้ร่วมจุดธูปเทียนต่อหน้ารูปผู้วายชน ก่อนที่สาธุชนจะได้ร่วมกันอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นคณะสงฆ์ได้สวดธรรมนิยาม เพื่ออุทิศบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล และถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ซึ่งการจัดพิธีบุพเปตพลีเป็นการส่งเสริมให้ชาวพุทธมีความกตัญญูกตเวที อุทิศให้กับบุพการี หมู่ญาติ หรือบุคคลอันเป็นที่รัก แม้ท่านเหล่านั้นจะละโลกไปแล้วก็ตาม และนับเป็นการสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธที่ดีงามอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะ จากนั้นคณะเจ้าภาพก็ได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและมาต่อกันอีกหนึ่งข่าวนะคะของรองประธานสำนักงานกำกับดูแลไปต่างประเทศรูปที่2เป็นประธานในการประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาสมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 45/2566 ค่ะ พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลี รองประธานสำนักงานกำกับดูแลไปต่างประเทศรูปที่2เป็นประธานในการประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาสมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 45/2566 โดยมีพระมหาเถระจากประเทศไทยและทวีปต่างๆเข้าร่วมประชุมและแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากรวมถึงพระธรรมทูตในต่างประเทศจำนวน 249 รูปร่วมประชุมในครั้งนี้ โดยวาระการประชุมที่น่าสนใจในการประชุมครั้งนี้คือ การเปิดโอกาสให้พระธรรมทูตรุ่นใหม่นำเสนอแนวทางพัฒนาองค์กรสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาด้วยการหลายโครงการดังนี้ โครงการจัดหาทุนส่งเสริมการศึกษาธรรมและบาลี โครงการพระธรรมทูตไทยเรียนปริญญาในสหรัฐอเมริกา โครงการการเรียนบาลีออนไลน์ โครงการเข้าวัดฟังธรรมวันอาทิตย์ โครงการมุมหนังสือธรรมะเพื่อประชาชน โครงการดูแลบุพการีของพระธรรมทูต นอกจากนี้ค่ะการนำเสนอแนวทางพัฒนาองค์กรสมัชชาสงฆ์ไทย ทางองค์การพระธรรมทูตโลกและสมัชชาสงฆ์ไทย ยังจัดโครงการการอบรมธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธ เมื่อวันที่ 24 ถึง 25 พฤษภาคมที่ผ่านมา เพื่อผลิตบุคลากรสำคัญในการขับเคลื่อนงานพระศาสนาในต่างประเทศอีกด้วยค่ะ ค่ะและเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะ ที่วัดพระธรรมกายฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด และพิธีกล่าวคำถวายรูปหล่อพระประธาน เพื่อประดิษฐานณห้องแก้วสารพัดนึกสองและมหารัตนวิหารคตหนึ่งค่ะ ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด พิธีกล่าวถวายรูปหล่อพระประธานเพื่อประดิษฐานณห้องแก้วสารพัดนึกสองและมหารัตนวิหารคตหนึ่ง พิธีถวายกองบุญซูมเพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนา และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยคณะประธานกองบุญประกอบด้วย กัลยาณมิตรวรรณครโครีกัลยาณมิตรเจมส์เอ็มสโตเนอร์ กัลยาณมิตรชัชมนแก้วอัมพร กัลยาณมิตรวิชพล กัลยาณมิตรวิชพาสพรฉัตรรัตน์ กัลยาณมิตรทองสายราชพงษ์และครอบครัว พร้อมด้วยร้านยำมี่ไทย กัลยาณมิตรอุ่นจิต กัลยาณมิตรนรินทร์รุธีระสิริและครอบครัว พร้อมด้วยร้านเซฟขวัญ กัลยาณมิตรชัยมงคลอมรินนาวาและครอบครัว กัลยาณมิตรบุญยัง กัลยาณมิตรบุญสอน มัทจิตธรรมและครอบครัว กัลยาณมิตรประมวลศิลป์และกัลยาณมิตรโดนัลด์โฮกแลนด์ พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ทางยังได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติเบิกบานในบุญของยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดาทุกท่านค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและวันนี้ค่ะ BoonNews ก็มี Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนที่ติด Top 10 กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับ 1 นครหลวง 10 อันดับ 2 นครหลวง 1 อันดับ 3 นครหลวง 5 อันดับ 4 นครหลวง 17 อันดับ 5 นครหลวง 6 อันดับ 6 นครหลวง 16 อันดับ 7 นครหลวง 12 อันดับ 8 นครหลวง 9 อันดับ 9 นครหลวง 8 อันดับ 10 นครหลวง 11 ค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับ 1 จังหวัดขอนแก่น อันดับ 2 จังหวัดตาก อันดับ 3 จังหวัดอุบลราชธานี อันดับ 4 จังหวัดกำแพงเพชร อันดับ 5 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับ 6 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันดับ 7 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับ 8 จังหวัดมหาสารคาม อันดับ 9 จังหวัดปทุมธานี และอันดับ 10 จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ และในช่วงนี้นะคะ BoonNews ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกันด้วยค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทั่วโลกร่วมกิจกรรมงานบุญ 7 บิ๊กบุญ เนื่องในวันวิสาขบูชา ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ประกอบด้วย พิธีตักบาตร พิธีบูชาข้าวพระ พิธีอุปสมบทสามเณรอุทิศชีวิต พิธีหล่อพระประธาน พิธีจุดวิสาขประทีป พิธีเวียนประทักษิณ และพิธีฉลองชัย สวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรด้วยยอดสวด 5,399,999,999 จบค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะ และอย่าลืมติดตามข่าวสารของวัดพระธรรมกาย และศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกได้ทาง LINE OA บัญชีทางการของวัดพระธรรมกายที่ @ดัมมกายา หรือพิมพ์ในช่องค้นหาทางแอปพลิเคชัน LINE ว่า วัดพระธรรมกาย หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นในหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือข่าวสารงานบุญที่ BoonNews ได้นำมาให้คุณผู้ชมได้รับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และเราปิดท้ายข่าวบุญวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตกับบทที่ว่า นิพพานะสัจฉิกิริยา การกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานเป็นมงคลสูงสุด สำหรับวันนี้ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าว BoonNews ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ